พี่ครับเบรกหน้าเบรกไม่อยู่แล้วครับ
เหรอ <laughs> ใช่เหรอ ผ้าเบรกก็ยังมีนะ มันควรจะกินเต็มแผ่นเนาะ
ใช่ใช่ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันกินหน้ามันกินหน้ามันกินน้อยจัง
เอาละก่อนเริ่มคลิปวันนี้นะครับ วันนี้เรามีแพลตฟอร์มการเทรดออนไลน์มาแนะนำนะครับ ก็คือแพลตฟอร์ม Binomo นะครับ Binomo นะครับก็จะมีบัญชีทดลองให้ท่านผู้ชมลองเทรดดูก่อนครับว่ามันยากหรือเปล่าครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ในแพลตฟอร์มนี้มันก็จะมีบทความที่ใช้สอนนะครับ ในการเทรดออนไลน์ แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆ ในการเทรดออนไลน์นะครับสำหรับมือใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สามารถเทรดได้นะครับ โดยการใช้บัญชีทดลองเทรดก่อนได้เลยนะครับ การเทรดนะครับไม่ใช่การพนันนะครับ การเทรดเป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนในการซื้อขายสินทรัพย์ทางออนไลน์นะครับ สำหรับใครที่สนใจการเทรดออนไลน์กับ Binomo นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีโค้ดสำหรับคนที่ดูช่อง NICKWIWAT อาร์ สิบห้า นะครับ รับโบนัสคูณสองนะครับสำหรับการฝากครั้งแรกนะครับ ฝากขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับ ย้ำนะครับ การเทรดเป็นการลงทุนนะครับ ไม่ใช่การพนัน การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยนะครับ ไอ้รู้สึกว่าน้องเขาบอกว่ารถผมเนี่ยเบรกหน้ามันไม่อยู่นะ ผ้าเบรกก็ยังมีนะ เบรกหน้าเหมือนไม่จับเลยนะ เหมือนผ้าหมดหรือเปล่าเนี่ย พี่ครับ อ่า ดูผ้าเบรกหน้าหน่อยได้ไหมครับ ถ้ากำเบรกเนี่ยมันเบรกมันไม่จับอะครับ
ครับเราต้องการแรง
มันต้อง อืม
ขอลองหน่อยนะ
ครับพี่ลองขึ้นลูกระนาดสักหน่อยได้ไหมครับ ว่าโช้คมันจะมีแบบเสียงดังหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเคได้
หรือว่ามันปกติที่โช้คมันแข็งเหรอครับ
อ๋อที่ดังมันดังคอคอ
อ๋อ คอหลวม
ใช่เนี่ย
อันนี้ต้องแก้ไงครับผม
อ่า เดี๋ยวต้องเอารถมาเลยเดี๋ยวผมอ่าทำตรงคอให้ใหม่
อ๋อได้ครับ อ่า
อันนี้พี่ได้ไปฉีดอะไรตรงน้ำผ้าเบรกปะ
ไม่เลยครับ
ไม่ได้ฉีดเลยเนาะ
ไม่เลยครับ
ฉีดไหม
ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
มันเหมือนมันเบรกไม่อยู่
เหมือนมันลื่นอะครับ
ใช่เหมือนมันลื่น
เอาละครับ ตอนนี้ก็ดูนะครับ ตรงจานเบรกมันมันกินไม่ ได้เลยครับ อย่างเงี้ย มันควรจะกินเต็มแผ่นเนาะ
ใช่ใช่ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันกินหน้ามันกินหน้ามันกินน้อยจัง
เอ่อช่างก็ถามว่า ไปทำอะไรมาหรือเปล่าเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยน ดิสเบรกหรือเปล่าผมบอกว่าไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนจานมานะครับจานนี้ผมก็เปลี่ยนที่ศูนย์บริการยามาฮ่านะครับ ในเมืองชลบุรีนะครับ ตอนนั้นก็ไปขับแก๊ปนะครับเนี่ยดูสิ มันควรจะกินเต็มแผ่นนะแต่ว่า คือไอ้รูเนี่ยมันควรจะมีรอยผ้าเบรกทั้งสามทั้งสองรูสามรูเนี่ย มันควรจะมีรอยผ้าเบรกกินนะแต่ว่า อันนี้มัน ดูดิ อันนี้เดี๋ยวเป็นที่อะไรเดี๋ยวเรามาฟังช่างอีกทีนะ
จาน M-Slaz
จาน M-Slaz
ใช่ครับ เพราะ อาร์ สิบห้า มันใหญ่กว่า
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวแก้ไขให้ ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนผ้าเบรกอ่ะเอ้ยถ้าพี่ไม่เปลี่ยนจานอ่ะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ เดี๋ยวผมจะเจียตรงนี้ออก เพราะตอนเนี้ยคือ
อ๋อ
ที่เบรกพี่เบรกไม่อยู่อ่ะ นี่
เพราะว่ามันติด
มันชนกันข้างบนเห็นไหมครับ
ครับผม
เนี่ยมันชนข้างบน มันก็เลยร่องร่องมันก็เลยเป็นประมาณเนี้ย
เนี่ย มันก็เลยหนีบจานไม่ได้
ใช่ครับใช่ มันก็เลยหนีบจานไม่ได้ เนี่ยพอพอเราหนีบมาปุ๊บมันชนข้างบนก่อนแต่จานนี่เดี๋ยวผมก็
ครับผม
เจียตรงนี้ให้ ถ้าเราไม่เจียตรงนี้ทิ้งใช่ไหม ถ้าเราไม่เปลี่ยนจานใช่ไหมเราไม่เปลี่ยนตัวนี้ทิ้ง เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ก็ใช้ได้นะ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นสภาพเนี้ย คือมันกินแค่ข้างล่างเดียว
ครับผม
ข้างบนมันไม่กิน ประมาณนี้ งั้นก็ต้องเปลี่ยนจานใหม่แหละถ้าอยากจะให้เหมือนเดิม
ครับผม
ของเก่าอยู่ไหมอะ
จานเก่าอยู่ครับ
อยู่ไหน
อยู่ที่ห้อง
เอาจานเก่ามาใส่ก็ได้นะ มันสึกเยอะไหมอะ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้ดูก็ได้
เอามาดูก็ได้เนาะ โอเคครับ อันนี้ เจียไปก่อนเนาะ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวมันเบรกไม่อยู่ ผมก็ยืนมองอยู่ว่าเอ้ยเอ้าทำไมมันกินไม่เท่ากัน หรือว่าผมเปลี่ยนไอ้ขาตัวนี้ไปแล้วมันไม่ใช่ของเดิม
เออ
นี่ก็ไม่น่าใช่นะ
<laughs> รอยนี้มาตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ผมก็ยังว่าอยู่ว่าถ้าเปลี่ยนขานี้ไปมันไม่เท่าเดิม มันก็จะต้องมีรอยใหม่ใช่ไหมจะเป็นรอยเก่าอยู่อย่างงี้ จะต้องเป็นรอยใหม่อยู่อย่างงี้
ครับผม
มันก็ไม่ใช่นะผมก็ยังสังเกตอยู่ว่า ถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ แต่ถ้าแล้วอันเนี้ยถอดเอาพี่ก็เอาไปโพสต์ขายก็ได้นะ มันก็ยังไม่สึกนะ
ครับผม
อะไรนะ
ไอ้ใครนะครับที่สนใจนะครับดิสเบรกของ M-Slaz นะใครสนใจนะก็ติดต่อผมได้ก็ใช้ไปประมาณสี่เดือนนะมันก็ยังไม่สึกมากนะครับ มันจะไม่ได้ต่างชั้นกันเลยนะเพราะว่าผ้าเบรกผมยังไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับของ M-Slaz หน้าตาประมาณนี้นะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นของ M-Slaz นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูของ อาร์ สิบห้า นะฮะ ขนาดความกว้างมันจะใหญ่กว่านะครับ ของ อาร์ สิบห้า มันจะใหญ่กว่า ของ M-Slaz มันจะเล็กกว่านะฮะ มันก็เลยกินไม่ทั่วแผ่น
อันเนี้ยผมเจียทิ้งก่อน
จอเจียทิ้งหมดเลย
ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นส่วนเกินเนาะ
ครับผม
ตรงเนี้ยต้องเจียทิ้งเพราะว่าผ้าเบรกมันจะสัมผัสได้แค่แค่หน้าตรงนี้
ครับผม
เราต้องเจียทิ้งเพราะไม่เจียทิ้งเดี๋ยวมันจะชนเดี๋ยวถ้าพวกเนี้ยเดี๋ยวดูจานเดิมถ้ามันใช้ได้เราก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยแล้วก็เปลี่ยนจานอันเดิมใส่
ได้ครับแล้วจานจาน อาร์ สิบห้า มีไหมครับ หรือว่าต้องสั่ง
ต้องสั่ง
ครับผม
ใช่ผมไม่เคยได้สต็อกเอาง่ายยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลยใช่ไม่ยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลย
ครับอ๋อ ผ้าเบรก M-Slaz กับ อาร์ สิบห้า นี่มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ยังไงนะผ้าเบรกเหรอ
ผ้าเบรกครับ
ของ อาร์ สิบห้า กับตัวนี้ใช่ไหมเหมือนกัน
ครับผม เหมือนกันแต่ว่าจานไม่เหมือนกัน
แต่จะขนาดจานไม่เท่ากันเพราะว่าหูหูเนี้ยกับ M slash อ่ะจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
ครับหูเนี้ยตำแหน่งหูเนี้ย M slash ล่ะน่าจะสั้นกว่า ไอหูตัวเนี้ยสูงกว่าจานนี้มันเล็กกว่ามันก็เลยไม่ถึงก็เลย
ครับผม
นี่เออมันก็เลยเบรกกันไม่ถึงจับกันไม่ถึง อันนี้คือหูมันยาวเราต้องใช้จานของ อาร์ สิบห้า โดยตรงก็คือมันจะใหญ่ จะใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับผม
โอเค <laughs> ที่แรกเมื่อกี้กำมันก็ยังเข็นได้อยู่นะยังตื้อได้อยู่แต่นี่คือกำตึกเลย
ครับผม
ครับแล้วก็เดี๋ยวที่ว่าไอ้ที่มันดังกึกกักกึกกักเดี๋ยวคอ
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูคอ
อ่าดูคอครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้า ถ้ายังไม่เปลี่ยน จานดิสถามว่านี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเพื่อความสบายใจก็ถ้าสะดวกเปลี่ยนก็ได้ <laughs> แต่เอาของเก่ามาดูด้วยก็ได้ถ้ามันไม่เสียก็เดี๋ยวผมจะจะเปลี่ยนให้
ได้ครับ ไอ้แผงคอนี่มันมีลูกปืนไหมครับ
ใช่ใช่เป็นลูกปืนเป็นลูกปืนอยู่
อ๋อเวลาเราใช้ไปนานๆนี่มันจะสึกเสีย
อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปรื้อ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 ทำอะไรไหม
ไม่เคย
ไม่เคยรื้อเลยใช่ไหม
ไม่เคย
ตรงช่วงคอเนี่ยคือไม่เคยรื้อเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
รื้อแค่โช้คอย่างเดียวเนาะแค่ถอดโช้คอย่างเดียว
ครับผม
ก็
อ๋อ ใช่
ถ้าไม่เคยรื้อเลยเดี๋ยวผมจะลองแก้ไขให้ดูก่อนเนาะคือขันขันให้มันแน่นกว่าเดิมแก้ไขถ้ามัน แก้ไขเสร็จแล้วปุ๊บผมลองขี่แล้วมันโอเคเหมือนเหมือนของเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรติดขัดอ่ะ
ครับผม
ผมก็จะ แนะนำก็ให้ใช้ตัวนี้แต่ถ้าเราแก้ไขแล้วทีนี้มันเลี้ยวปุ๊บแล้วมันติดบ้างละขัดบ้างละอะไรบ้างละอย่างเงี้ยก็คือจะแนะนำให้เปลี่ยนเลย
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลองแก้ไขดูก่อนโอเคครับ
ได้ครับ
เนี่ยพอเวลาเราเราเบรกอ่ะ จะโยกแล้วจะรู้สึกง่ายตอนไหนรู้ไหมเวลามีคนซ้อน พอมีคนซ้อนปุ๊บหน้ามันลอยพอหน้ามันลอยมันจะกระแทกตึ๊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 กเลยครับผมจะประมาณนั้นนะครับถ้ามีคนซ้อนจะรู้สึกได้ดีกว่า
ครับ อืม
ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คนบอกว่าที่นี่บริการดี
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ